曾记两国恩怨，拂袖照明月。西风烟，落花谢，这刀剑难免。诸位山河过客，却总长叹伤离别。鬓如霜，一杯浓烈。赤山走过多少个岁月，看过刀光照亮过黑夜，下过心不过百分点，弹指一梦不过一瞬间。高山之中不堪扬雪，多少魂魄在此被轻蔑。这沧海有谁来了解？两不一天，红尘尽光了，希望你可足见宝。一笑笑不来，高兴去。
สวัสดีครับจากร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีนะนี่นะทรงมาเฟียครับแท้ง300จากค่ายเกตวอลมอเตอร์นะครับนี่ครับ FC จากขอนแก่นครับเอาแท้ง300มาแต่งเป็นชุดบราบัสนะครับผมนี่เลยฮะ นะ หล่อไหมหล่อไหมวัยรุ่นทรงมาเฟียฮะ แท้ง300อยู่ในล้อขอบ22นะฮะ แล้วก็มีเบรกด้วยนะจากค่ายแบมโบนะฮะนี่ครับเบรกก็ต้องสีส้มเพราะตัวรถมันสีส้มใช่ไหมและดูล้อครับล้อดำเงานะครับลูกค้าบอกว่าอยากได้โลโก้ B ครับเพราะลูกค้าชื่อ B ครับ เลิกดราม่ามึงเลิกดราม่าก่อนนะลูกค้าชื่อ B นะครับอยากได้โลโก้ B นะฮะจัดไปฮะส่วนด้านหน้าครับโลโก้แท้งครับเห็นไหม นะฮะลูกค้าจะใส่ B ก็ได้พอลูกค้าชื่อ B นะครับ ล้อลูกค้าก็ใส่โลโก้ B นะครับ จะใส่ตัว G ตัว A ก็ได้ถ้าลูกค้าชื่อนั้นๆนะ นี่ <laughs> บอกเลยว่าโคตรหล่อฮะทรงนี้วัยรุ่นมาเฟียฮะแทง300ฮะนี่นะฮะนี่ก็เดี๋ยวจะส่งแล้วนะเดี๋ยวใกล้ส่งแล้วรอลูกค้ามารับครับก็ส่งกลับแล้ว นี่มาดู ต้องบอกก่อนว่าเปลี่ยนเยอะนะอะไรเปลี่ยนเยอะเลยครับด้านหน้าทั้งหมดบอกเลยว่าไฟหน้าก็เปลี่ยนแก้มก็เปลี่ยนฝากระโปรงก็เปลี่ยนคือพูดง่ายๆคือเปลี่ยนทั้งเซ็ตไม่มีอะไรที่เป็นแท้งเลยครับไฟหน้าก็ยังของไฟหน้าเปลี่ยนแก้มเปลี่ยนหมดนะฮะนี่มีชุดแต่งก็มีไฟ LED ด้านหลังด้านบนนะหลังคาเห็นไหม แล้วก็บันไดข้างนี่ครับรวมถึงคิ้วล้อนี่ครับเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนมาถึงตรงคิ้วล้อด้านท้ายครับเปลี่ยนนี่ฮะ เปลี่ยนหมดนี่กันชนหลังเปลี่ยนหมดครอบยางอะไรเปลี่ยนหมดนะฮะนี่เลยครับชุดแต่งปีกสปอยเลอร์เห็นไหมนี่มาดูล้อโอ้มาขอฝั่งนี้ฝั่งนู้นร้อน นี่คือล้อขอบ 20 นะครับ นี่ฮะดำเงาอยู่ในยาง AMP ขนาด 305 นะครับ ขอบ 22 นะครับ นี่แล้วก็มีเบรก 6 pot ด้วยครับ พร้อมปั๊มเบรกมือไฟฟ้าเห็นไหม มาดูด้านหน้า นี่ด้านหน้า 6 pot Brembo 20Z นะครับเบรกสีส้มตัวรถก็ต้องสีส้มครับ ให้มันดู match กัน ตัดกันครับส้มดำเห็นไหมรอนี่ แล้วก็คันนี้ลูกค้าก็ ติดฟิล์มรามิน่า 40 หลัง 60 รวมถึงสลูป 60 นะครับ นี่ชุดแต่งครับมีแค่นี้ครับ นี่รอนี่เลย ก็รอลูกค้าจากขอนแก่นมารับนะครับ ขอนแก่นชลบุรีก็แค่ปากซอยฮะ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับแท้งคันนี้ฮะ สีส้มหรูหราเรียบหรูทรงมาเฟีย ฝากไว้จากรัชนะครับ แค่นี้แหละ